สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนฟังจากปากหนุ่มกรรชัยรู้สึกอย่างไรเวลาโดนสังคมด่ายืนหนึ่งเรื่องเป็นตัวพ่อของวงการจริงๆเพราะโลดแล่นทำงานมาตั้งแต่อายุยังน้อยสำหรับนักแสดงพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยแม้ปัจจุบันวัยห้าสิบสองปีแล้วแต่ยังหล่อออร่าสวนทางอายุสุดๆแม้ปัจจุบันหนุ่มกรรชัยจะหันมาโฟกัสด้านวงการข่าวทำให้เขากลายเป็นผู้มีอิทธิพลไม่น้อยมีผู้คนติดตามและให้ความสนใจตลอดแน่นอนว่ามีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดาล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้เปิดใจรู้สึกอย่างไรบ้างเวลาโดนคนมาด่าโดยเจ้าตัวเผยว่ารู้สึกเฉยๆเพราะส่วนตัวมีวิธีคิดสมมติว่ามีคนเข้ามาทำไมไม่ทำอย่างโน้นทำไมไม่ทำอย่างนี้รายการชั้นต่ำพิธีกรชั้นต่ำก็เลยมองว่าอ๋อที่คนเขามาด่าเพราะเป็นการคาดหวังของเขาเพราะคาดหวังกับเราว่าอยากให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้แต่พอเราทำไม่ได้เหมือนเขาโกรธก็เลยด่าเขาไม่ได้ผิดอะไรเพราะเขาอยากให้ทำมันเลยทำให้เราเรียนรู้ว่าเรามาอยู่ถึงจุดหนึ่งที่คนกำลังคาดหวังกับเราจริงๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ